เมื่อวานนี่แม่อ่านป๋องแปงให้ฟังเมื่อสี่เหลี่ยมแล้วก็บ่พอสิฟังอีก
ทาโคนเลยนะ บ่พอก็ยังว่าว่าสิซื้อมาให้อีกอยู่
ขายของกับแม่ไป
เจ็ดรอบ
ลูกกราฟ
เอาไปขายของกับแม่
ลูกกราฟหันหน้ามา
ไปไหน
อ่านเจ็ดรอบอ่ะ
เอาไปขายของกับแม่บอกก่อนว่าจะเอาไปขายของกับแม่
อันนี้แนวหนีบเสีย เออโอเค
ไม่ดูเหรอดู
ส้มอยู่ไหนลูกส้มส้ม เย้ ตบมือ
ตบมือตบมือ
เอา โมแมน
ไหนส้มผิดทั้งครูทั้งนักเรียนเลยครับผม
เก่งตบมือ
โปแตกทั้งครูทั้งนักเรียนเลยครับผม
เขาโลกกับงงว่าเอามาถือตี
ถูกได้ยังไง
เอาใหม่เอาใหม่ให้ป้าให้แก้ตัวแล้วเอาให้ถูกโอเคไหมให้ถูกจ้า
เอ้ย เออมันผิดทั้งครูทั้งนักเรียนอีกแยะ
โอเค อาเชอรี่เชอรี่ดูว่ายังดู นี่ดูว่ายัง
นักเรียนจะเหม่อลอยทีละนักเรียน
เด็ก
เหม่อลอย
ฝาดดิ
โอ้
ดูว่ามึงอ่ะ
<laughs>
นี่
โอ้
เออ
นี่นี่
ยนักเรียนเหม่อลอยเว้ย
ดูว่ายัง โอเคอ่ะดูนะเชอรี่เชอรี่อย่าหันเบิ่งคนติล่ะเนี่ยถ้าบ่เบิ่งอ่ะสิเป็นจังซี่อ่ะเชอรี่
โอ้ย
อันนี้มะละกออันไหน
ดูก่อนครับดูก่อน
เชอรี่เชอรี่อยู่ไหนครับน่ะ
นะมัวแล้วมัว
แล้วก็ตบมือเอง
แล้วก็ตบมือเจ้าของ
อันนี้ถูกลูกอันนี้มันมะละกอ
วันนี้ผิดทุกข้อเลยครับผม
กินเลย
ถ้าเหลียวลอกแรกลอกแรกตอบผิดตลอด
กินเลยตบมือเลยตบมือเลย
ตบมือเจ้าของตอบว่าถึงแต่ตบมือให้เจ้าของ
ตบมือเองเลยเหรอ
เอาใหม่เนาะเอาสัตว์ดีกว่า
โอ้ยเนาะ
ตบมือเองเลยเหรอครับ
ผู้ห่อนเหรอ
หาวหาวหาว โอ้ยหาวโพดหาวโพดโพด
ฟาร์มแอนิมอลหนึ่ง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 
ไม่ได้ครับเครื่องสำอางครับ
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เออ
เล็กน้อยแบบโคตรมึนอ่ะ
พี่การเทียงว่า
อ่ะนี่ก็สำอาง
อย่าสิเดี๋ยวอม ห้ามอมนะ ปัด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  เวลาเขาปาดอันแป้งกันมากมากมากเบิ่ง
เดี๋ยวเพิ่งหนาพี่นิ้ว
อย่าเอาขนมมา นะ
นี่ไง ขนมของกายขนมของกายของกายลงไหม ขอบคุณครับก่อน
อยากกิน
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับทำไง
ตบมือกันตบมือก่อน
นี่นี่นี่ ขอบคุณครับแม่โอ้ย
พ่อใหญ่เอ้ยเนาะ ขันแขว ไลฟ์ทีไรซื้อทุกรอบซื้ออย่างกับ
ป้าให้ป้าเปิดให้
เขาจะเลิกผลิตตุนไว้กินได้หลายเดือนมากขอบคุณมากเลยค่ะไม่พี่ๆคือเป็นหนูหนูก็ซื้อถ้าหนูมาเจอราคาอะไรแบบนี้เพราะว่ามันเป็นราคาส่วนลดที่ TikTok ทำตอนนี้ยังได้อยู่ไหมคะตอนนี้ขึ้น399หรือยังพี่ๆ ขึ้น399หรือยังเอ่ย ขึ้นยังขึ้นยัง
ดูเด็กกินขนม
ขึ้น332แล้วเห็นปะล่ะ332ก็ยังถูกอยู่อ่ะเพราะว่าปกติตะกี้ที่เราขึ้นมาเลยคือ399
ยาลูกหมอติดเคียไป ค่ะ
ถ้าได้332อยู่จิ้มค่ะ
อาเถอะ
เด็กไม่ได้ไปไหนครับเด็กแต่งตัวบางวันยายแหม่มก็เป็น สูงแต่งให้ บางวันจะไปข้างนอกก็แต่งตัวแบบ
อุ้ย
กะโลกกะเลกมากเลย วันนี้อยู่บ้านแต่งตัวหล่อ จิ้มเลยนะ ราคาถูกมากเลยนะทุกคน
กินดีๆ
จาก399เนี่ยเหลือ332บาทเนี่ย เมลอนยังไม่มาค่ะเมลอนมาสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าเลย นะสัปดาห์หน้าเลยนะ ไข่ดำอ่ะ ไก่ดำ
ตบมือเลย
อ๋อลูกอยากกินมาเดี๋ยวแม่เอาให้กินนะ แม่เอาให้กินครับ มันมีอีกไหมเด็ก
มี
เดี๋ยว ไม่ต้องซาวกับแม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับก่อนลูกครับ โอ้ยอยากแต่ไม่ได้กินมึงเนี่ยนะมันหันไปให้พี่ดู
เด็กชายกินขนม
ดีใจดีใจ ดีใจในเช็ด ดึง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 ยะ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 ดึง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 ยะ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 
เดี๋ยวออกไปแล้วลูกแม่ออกไปแล้วเด็กชายอยู่กับแม่นะ
ดึง ดึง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 จ้ะ
<coughs> อยู่กับยายนะ
ดีใจอยู่กับแม่นะ ดึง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 จ้ะจ้ะดึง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 จ้ะดึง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 
เอาโชว์สินค้าให้แม่ก่อน
ดึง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 จ้ะ
กินอีกไหม
มันติดปากเพราะเราเดี๋ยวจะไปกินนมสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สีแดง สีแดงสตรอเบอรี่สีแดงจิ้มจิ้มจิ้มตะกร้าเลยครับ จิ้ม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 เลยครับ
มันจะกัด มันจะกัดกัดกัดคาโลมันจะกัดกัด
จิ้ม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 เลยครับ
กัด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 คาโลเลย มันจะกัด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 คาโลเลย โอ้โอ้โอ้
สตรอเบอรี่สีแดง อันนี้นะครับ
กินให้แม่หน่อย
ไฟเบอร์
แม่กินตาแป๊บนึง
ไฟเบอร์ ไฟเบอร์แม่ครับ คาโลจะขายนะครับ
แป้งแม่ไปใส่วะ
เห็นเขาให้เด็กน้อยอยู่ ในครัวเดี๋ยวจะไปเอิญแล้วน้องตุ้นเห็ดปิดนะสตรอเบอรี่ห่อใหญ่20
ซีออกไปแล้ว
ซอง จิ้ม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 เลยครับ สตรอเบอรี่20 ซองครับ
ถ่ายดีมากทุกคน
จิ้ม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 
ถ่ายออกหมดออกเกลี้ยงแล้วก็มีพรีไบโอติกโปรไบโอติกนะคะ
จิ้ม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 
กินเข้าไปนี่ เอาสิ่งที่ดีให้ร่างกายตัวเองแน่นอน
อันนี้มันเล็บป้ามันไม่เป็นขนม <laughs> เล็บป้าสตรอเบอรี่ สีแดง
อยากให้ลอง
สีแดง หวานมากไหมคะไม่หวานค่ะมันจะออกกลิ่นสตรอเบอรี่อะเนาะมันก็ออกหวานหวานหน่อยนึงนั่นแหละ
ก็หวานให้กินง่ายอะแต่ไม่ได้หวานแบบเลี่ยนอะ
ใช่ อยากกิน
แล้วไม่ได้เติมน้ำตาลทรายนะคะ
ครับแม่ เดี๋ยวคุณพี่นิว
ไม่ได้เติมน้ำตาลทรายนะทุกคน
มันเป็นความหวานจากสารสกัด เดี๋ยวป้าพับมุมก่อน มันสีขวดหนัก อ่ะป้าเดี๋ยวพาไปแล้วอ่ะมาแม่ถือห่อ เด็กจะไปแล้วครับ บ๊ายบายก่อน
ไปเลยครับ
คาโยฮัลโหลคืออหย่างก็ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้
บ๊ายบาย
ยเฮ็ดโคโลเคอยู่เด็กน้อยไม่จะกัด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 คาโลเลยนะไม่จะกัดกัดกัด
บ๊ายบาย